ขอเชิญเพลิดเพลินกับ นิยายในโลกจินตนาการของรัณณา ก่อนจะนำทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของหมวดมดตะนอยกับครูใบตอง จะขอเล่าความเป็นมาและแรงบันดาลใจในจุดเริ่มต้นร้อยเรียงเรื่องราวของนิยายเรื่อง ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก จากประสบการณ์การทำงานบนดอยสูงในอำเภอหนึ่งติดชายแดนของจังหวัดเชียงใหม่ ได้จุดไฟจินตนาการให้ร้อยเรียงออกมาเป็นนิยายโรแมนติกสอดแทรกข้อคิดเล็กๆ กรุ่นกลิ่นไอธรรมชาติ โดยมีร้อยโทจีรันราชเดชในบทบาทของนายทหารหนุ่มที่ทำงานดูแลความสงบและปราบปรามยาเสพติดในหมู่บ้านชาวเขาบนดอยกับภูชิดาอเนกคุณ ซึ่งเป็นตัวแทนของครูที่อกหักจนต้องหลบไปรักษาแผลใจ ตัวละครทั้งหมดโลดแล่นออกมาดำเนินชีวิตให้เห็นแง่มุมหนึ่งของผู้คน โดยมีความรักของตัวเอกเป็นตัวดำเนินเรื่อง และมีฉากมาจากสถานที่จริงที่ผู้เขียนยังนึกถึงช่วงวันเวลาแห่งความสุข เศร้า ซึ้งเหล่านั้นอยู่เสมอ หากมีโอกาสผู้เขียนก็จะกลับไปขอบคุณพี่น้องซึ่งเคยร่วมงาน และดูแลกันมาเป็นอย่างดี จนทำให้มีณแดนดินถิ่นนี้มีรักขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจเป็นที่สุด ทุกตัวอักษรในหนังสือนิยายเล่มนี้ เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะเดินตามความฝันบนเส้นทางนักเขียน พื้นฐานของความสุขของคนเรานั้น คงไม่มีใครปฏิเสธว่า สิ่งหนึ่งคือความรักที่งดงาม อบอุ่น และมั่นคง ผู้เขียนอยากบอกจากใจจริงว่า แม้ว่าโลกแห่งความจริงจะโหดร้าย แต่นิยายของรัณณาก็คือโลกแห่งจินตนาการที่จะมอบความสุขให้แก่คนอ่านทุกคน ย้อนกลับสู่แรงบันดาลใจเรื่อง ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก เย็นวันหนึ่ง ผู้เขียนกำลังซ่อมเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนอยู่ในสำนักงาน ซึ่งความจริงน่าจะเป็นการแกะออกมาทำให้พังมากกว่า อยู่ดีๆ ก็มีรถฮัมวี่ของทหารแล่นเข้ามาในหน่วย แล้วภาพของนายทหารแต่งกายด้วยชุดลายพรางก็เดินเข้ามา เป็นผู้ชายที่ตรงตามอิมเมจของพระเอกนิยายมาก ทั้งสูง ขาว เท่ หล่อเหลา ใบหน้าคมคายเกลี้ยงเกลา คือรัณณาไม่รู้นะคะว่าผู้พันคนนั้นอายุเท่าไหร่ แต่คาดว่าประมาณ สี่สิบ ตอนต้น ที่รู้ว่ามียศระดับผู้พัน เพราะได้ยินพลทหารเรียกแบบนั้น เหตุผลที่เขาเข้ามาในหน่วยเพราะต้องการขอสถานที่ในการแวะพักค้างคืนก่อนจะไปที่อื่นต่อ ทางเราเลยจัดให้ผู้พันนอนในห้องพักที่ว่าง ส่วนพลทหารอีกเกือบยี่สิบคนนอนในอาคารติดโรงครัว ส่วนนางเอกของเราเป็นครูสาวที่อกหักและย้ายไปอยู่บนดอย แรงบันดาลใจก็มาจากช่วงทำงานได้รู้จักกับครูบนดอย จึงสร้างให้นางเอกเป็นครูหนีรักช้ำ อาจจะดูน้ำเน่า แต่เชื่อว่าโดนใจใครหลายคนแน่นอน รอพบกับความสนุกสนานของนิยายเรื่อง ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก ที่ช่องรัณณานิยายป่าไม้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ